เมื่อมีคนนำเอาตัวละครพันเดียวกับดร.ดิเรก ณรงค์ฤทธิ์ซึ่งเป็นสหายกับมหาราชามาอุปโลกเป็นขบวนการอันเคนดา อันนี้มาแบบเดียวกัน <laughs> เป็นตลกร้ายลักษณะย้อนแย้งแห่งวาทกรรม มีการโจมตีมีความไม่มีเสรีภาพในยุคของรัฐบาลหุ่นเชิด แต่ก็สามารถเรียกว่านายกรัฐมนตรีว่าคือเขาบอกว่ารัฐบาลยุคนี้เป็นรัฐบาลหุ่นเชิด รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย แล้วบอกไม่มีเสรีภาพ รัฐบาลเนี่ยไม่มีเสรีภาพไม่ให้เสรีภาพ แต่หนังสือพิมพ์ก็บอกว่าสื่อมวลชนก็บอกว่าแต่ว่าเสรีภาพที่ไม่มีเนี่ยในยุคนี้นายกรัฐมนตรีถูกเรียกว่านางได้นางยิ่งลักษณ์
ครับ
ถูกเรียกว่าอีได้
ได้
เนี่ยไม่มีเสรีภาพนะขนาดไม่มีเสรีภาพ
ภาพด่ากัน
พวกนี้ยังด่ากัน นี่หรือคือบรรยากาศแห่งเผด็จการอันเนื่องจากระบอบทักษิณ
ผมเสรีภาพทางสื่อมวลชนเนี่ย ผมเป็นคนทำสื่อคนหนึ่ง
ครับ
ทำโทรทัศน์ดีสเตชันจำได้ไหมครับ
ครับจำได้
People Channel จำได้ไหมครับ
ปิดไปหมดแล้ว
ก็รัฐบาลชุดใดล่ะครับที่ปิดสถานีโทรทัศน์ดังกล่าว
เป็นตำนานไปหมดแล้ว
ก็เป็นตำนานนะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปิดสถานีโทรทัศน์ของประชาชนจนได้ตั้งมาเป็นเอเชียอัปเดตเนี่ย
ครับ
รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่มีไปแตะไปต้องกับ Blue Sky Blue Skirt เลยคุณเปิดก็เปิดไปสิ
ก็ว่าไป
ก็ว่าไปสิคุณจะด่าคุณจะว่าไปรีโมทอยู่กับชาวบ้านเขาจะดูช่องไหน พฤติกรรมที่ทำไปต่างหากที่มันสะท้อนว่าคนไหนทำอย่างไร
เพราะฉะนั้นการโจมตีว่ารัฐบาลนี้ไม่เป็นประชาธิปไตย แล้วก็พยายามโจมตีในเรื่องหลายๆเรื่องตลอดกระบวนการที่เป็นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วม และเรื่องของศาลปกครองเรื่องปปช.เรื่องศาลรัฐธรรมนูญ รวมกระทั่งหลังสุด ที่มีข่าว ให้ปลดผบ.ทบ.ก็เป็นข่าว เขาเรียกว่าสร้างขึ้นกุขึ้น ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ก็สรุปได้ว่า ความพยายามในครั้งนี้นี่ที่จะมา เล่นกันหน้าสภาเนี่ยก็เป็นความพยายามปกติ ซึ่ง ทหารก็ประเมินว่าไม่น่าจะส่งผลสะเทือนอะไร มากไปกว่าตลกร้ายแล้วการชุมนุมนี่ วันแรกๆอาจจะคึกคักหน่อย ตามการประเมินของท่านเฉลิมเพราะว่าระดมมา จากเครือข่ายกทม.ซึ่งประชาธิปัตย์ยึดครองอยู่
มาไม่นานฝนตกก็ไปแล้ว
ก็ พอสุดท้ายก็มันฟื้นเปียกมันต้องพยายามจุดก่อน
ไปไม่ได้อยู่แล้วครับ
<laughs> จุดไม่ติด
พวกนี้จิตใจไอ้จิตใจแค่เนี้ย ใจเท่ามดเนี่ย
ครับ ขอแต่ฝ่ายเราเนี่ยต้องเดินหน้านะครับ
ครับ
พรบนิรโทษกรรม
โอ้เดินอยู่แล้วครับ
ครับ
ทางผมไปประชุมวิปเมื่อ
ชัดเจน
ครั้งที่แล้วนี่ก็ยืนชัดเจนว่าจะพิจารณาเพียงร่างพรบของคุณวรชัยนี่ฉบับเดียว ไม่เอาฉบับอื่นมารวมนะครับ
นะ
แล้วก็ว่าไม่ต้องไปแตกหนอประเด็นแตกประเด็นอื่น แต่ไม่มีการพิจารณาเป็น3 วาระอย่างแน่นอนผมว่านะ
ครับ
คงจะพิจารณาไปตามตั้งกรรมาธิการวิสามัญไปตามปกตินี่แหละ ซึ่งการประชุมวันนี้ของวิป 10 นาฬิกานี้ก็จะได้ทบทวนเรื่องนี้นะครับ
ทีนี้มีประเด็นเรื่องสภาแล้วมีประเด็นประชุมสภาแล้วมีประเด็นอื่นไหม ท่านมีประเด็นอะไรไหม
เชิญคุณวิสาครับ7 วัน
ถ้าผมไม่มีผมก็จะอยากพูดเรื่อง ภาคใต้ซะหน่อยเพราะว่าเมื่อวานไปอ่าน ของคุณเขาเรียกว่าไทยรัฐนะครับ แม่ลูกจันทร์นะครับ
ครับ
เขาสรุปเรื่องภาคใต้นี่ ค่อนข้างชัดเจน ที่บอกว่า ประมาณครึ่งแรกของเดือนรอมฎอนเนี่ย เดือนรอมฎอนที่เขาบอกว่าเขาจะยุติ ความรุนแรง ครึ่งแรกนี่ปรากฏว่าของการถือศีลอดก็เหตุการณ์ความรุนแรงลดลงกว่า 50% ครับท่านอดิศร
ครับ
ก็แสดงว่าข้อตกลงยุติความรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ย ระหว่างแกนนำ BRN กับตัวแทนรัฐบาลไทยเกิดผล เขาประเมินว่าเกิดผลเป็นรูปธรรมดีกว่าที่คาดไว้พอสมควร เพราะฉะนั้นมันก็เหลืออีกครึ่งหลังของเดือนรอมฎอนเนี่ยก็จะต้องดูกันต่อไปว่า จะมีสถานการณ์รุนแรงเกิดขึ้นไหมหรือว่าจะสงบเหมือนช่วง ครึ่งแรกที่ผ่านมา ทีนี้ ช่วง 40 วันของเทศกาลถือศีลอดเนี่ยได้ให้ข้อพิสูจน์ 6 ประการ แม่ลูกจันทร์สรุปว่ามี 6 ประการ คือ 1 ได้พิสูจน์ว่าแกนนำ BRN ฮัสซันตอยิบเป็นตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่ของปลอม ทำเหมือนอย่างที่บางคนฝ่ายโจมตี คือยอมรับว่าเป็นของจริงแล้ว ไม่ใช่ว่าของปลอมตอนแรกออกมาบอกไปคุยทำไมไอ้นี่มันไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่เสียงจริง ใช่ไหมไปคุยก็ไม่ได้ผลอะไร
ก็จากฝ่ายประชาธิปัตย์นั่นแหละ
ก็นั่นแหละ
ก็ว่ากันตรงๆเลย เป็น
ก็พวกนั้นแหละ
ได้สสประชาธิปัตย์ได้สสใต้ 100% นะ ไม่มีพื้นที่ให้คนอื่นเลย แต่เรื่องนี้แก้ไม่ได้ ไอ้สมัยประชาธิปัตย์
นอกจากไม่ทำแล้วยังว่าคนอื่นที่เขาทำ
มือไม่พาย
เอาเท้าลาน้ำ
เอาตีนลาน้ำ <laughs> เท้านี่แหละ
นะข้อหนึ่งก็พิสูจน์แล้ว
โดยเฉพาะถาวรเสนเนียมเนี่ยพูดพ่นออกมาอยู่เรื่อย
ถมถุยไปได้
สม
ไม่รู้ว่าจะเปื้อนกระเด็นไปโดนใคร
<laughs> ครับ พี่ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยครับ
นั่นคนใต้นะ
ครับ
รู้เรื่องปัญหาภาคใต้ดีนะมีสสภาคใต้มากสุดนะ
ก็รุ่นพี่ ธรรมศาสตร์ผมนี่แหละเลอะเลือนกันไปแล้วขอให้ทักษิณคิดอย่างไรเขาจะคิดตรงกันข้ามครับ
เพราะฉะนั้นประการแรกก็คือพิสูจน์ว่าแกนนำ BRN นี่ของจริงนะ ข้อ2ก็พิสูจน์ว่าแกนนำ BRN นี่สามารถส่งสัญญาณสงบศึกไปถึงกองกำลัง RKK ในพื้นที่3จังหวัด ภาคใต้ได้อย่างรวดเร็ว ก็หมายถึงว่าเขาลิงก์กันเขาติดต่อกันได้เขาบอกกันได้เขาขอร้องกันได้ ข้อ3ได้พิสูจน์ว่า สถิติการก่อเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในภาคใต้ไม่ใช่เกิดจากการก่อเหตุของกลุ่มแยกดินแดนทุกกรณี คือไม่ได้เกิดจากเหตุของกลุ่มการเมืองที่มีอุดมการณ์อย่างเดียวแต่มีกลุ่มอื่นๆอีก เดี๋ยวว่ากันมีกลุ่มอะไร เขาก็บอกว่าไม่ใช่เกิดจากกลุ่มแยกดินแดนในทุกกรณีแต่มีผู้ฉวยโอกาสก่อเหตุลอบทำร้ายจากปัญหาขัดแย้งส่วนตัวผสมลงเข้าไปด้วยถึง 50% นี่ตัวเลขนี้ เอามาดูดีๆนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวในปัญหาต่างๆนี่ 50% เท่ากับเรื่องอุดมการณ์เหลืออยู่ 50% แล้ว 50% ของอุดมการณ์กำลังจะตกลงกันได้กำลังจะสงบกำลังจะอยู่ในภาวะเข้าสู่โหมดสันติ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อที่ 4เขาบอกว่าได้ข้อพิสูจน์ว่ายังมีบางกลุ่มในขบวนการแยกดินแดนที่ไม่ยอมรับแนวทางเจรจาสันติวิธีและต้องการใช้ความรุนแรงต่อไป ก็เท่ากับว่ายังมีบางส่วน ซึ่งน้อยละนะครับถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ข้อที่ 5 ได้พิสูจน์ว่ากลุ่มอิทธิพลที่ได้ประโยชน์จากวิกฤตไฟใต้เช่นขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนนี่ไง มาแล้ว
มาแล้ว
ค้ายาเสพติด
ค่าน้ำมันเถื่อนนี่
ค้าของเถื่อน
ค่าน้ำมันเถื่อนนี่ต้องถามพี่ถาวรเสนเนียมรู้จักหรือเปล่า
รู้ไหมในพื้นที่ตัวเอง
ว่าไม่ทราบว่าท่านรู้หรือเปล่า
มีข้อมูลไหมขอข้อมูลหน่อย
ขอข้อมูลจากท่านถาวรเสนเนียมหน่อย
ใครบ้างทำยังไงแบบไหน
ครับ ไม่มีก็แล้วไปนะ
ไม่มีก็แล้วไป
ถ้ามีก็ส่งมาให้รายการหน่อย
ไม่มีเดี๋ยวเราจะหาเอง
แล้วจะหาเอง ครับ
เช่นขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนค้ายาเสพติดค้าของเถื่อนนี่ ไม่รู้ใครค้าบ้างนี่พยายามสร้างเงื่อนไข ให้เวทีพูดคุยสันติระหว่างรัฐบาลไทยกับกลุ่ม BRN ต้องล้มเลิกกลางคันเห็นไหมฮะ นี่พวกนี้นี่ไม่รู้ว่าใครล่ะ ถ้าไม่รู้เราสืบทราบไปรู้เราเปิดโปงออกมา ก็จะช่วยให้เห็นภาพชัดว่า ขบวนการที่สร้างความรุนแรงและต้องการความรุนแรงและต้องการไม่ให้ยุติความรุนแรงคือกระบวนการใดที่หลบซ่อน สร้างสถานการณ์อยู่ในขณะนี้แล้วก็โทษเรื่องอุดมการณ์ BRN ตลอดเห็นไหมฮะ ข้อที่ 6 ได้ข้อพิสูจน์ว่าพี่น้องชาวไทยมุสลิมส่วนใหญ่ต้องการให้เกิดความสงบสุขไม่สนับสนุนแนวคิดแบ่งแยกดินแดน แต่ที่อึดอัด <coughs> แต่ก็อึดอัดที่มีทหารตำรวจไปตั้งฐานปฏิบัติการในหมู่บ้านตัวเอง เสียดายที่ข้อตกลงร่วมมือยุติเหตุรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอนน่าจะเกิดผลสำเร็จมากกว่านี้ สรุปว่าอย่างไรก็ตามถ้าประเมินจากภาพรวมแล้วเนี่ยการเปิดเวทีพูดคุยสันติภาพเพื่อดับวิกฤตไฟใต้กับกลุ่ม BRN เป็นแนวทางที่ถูกต้อง และก็แก้ปัญหามาถูกทางแล้ว ถึงแม้การใช้แนวทางสันติวิธีต้องใช้ความอดทนสูงและใช้เวลานานแต่แนวทางนี้เท่านั้นจะทำให้3จังหวัดภาคใต้กลับคืนสู่สันติสุขได้อย่างยั่งยืน หลังจากยืดเยื้อลากยาวมา9ปี ให้เวลาเจรจาอีก3ปีก็ยังไม่สายเกินไป ก็ชัดเจนนะครับว่านโยบายของรัฐบาลในเรื่องที่จะดับไฟใต้ด้วยการใช้สันติวิธี ยุติความรุนแรงเดินหน้ามาได้ดีแล้วถูกทางแล้ว
คือประเทศไทยต้องเป็นหนึ่งเดียวนั่นแหละครับความคิดเห็นพื้นเพวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ต้องให้ความเคารพ ประวัติศาสตร์อีสานก็โดนขย่มขยำมาสมควรนะท่านวิสารนะ
ว่าจะแบ่งแยกดินแดนเมื่อก่อนเหมือนกัน
ถ้าแบ่งแยกดินแดนมีกบฏผีบุญมีอะไรต่ออะไร หาว่าเป็นลาวหาว่าเป็นงนอย่างนี้เรียกเยอะแยะนะครับจนในที่สุดก็ มาอยู่ในประเทศไทยด้วยกัน
ครับ
นะครับประเทศสยามด้วยกัน เพราะนั้นถ้าภาคใต้สงบได้ทุกอย่างก็จะ สงบไปด้วย ระเบิดตูมที่ยะลาเนี่ยขอนแก่นก็ตื่นเต้นนะครับ เชียงใหม่ก็ตื่นไปด้วยนะเพราะว่ามันเป็นร่างกายเดียวกันเป็นประเทศเดียวกัน
ครับ
ขอส่งความปรารถนาดีนะครับไปถึงพี่น้องชาวใต้ ปัญหา ทุกอย่างในประเทศนี้ เป็นความห่วงใยของทุกคนนะครับที่จะต้องรวมศูนย์กันแก้ไขปัญหามิใช่มากันก่อปัญหา กฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งเราได้สนทนากันแรกๆก็เป็นวิถีทางหนึ่งที่จะนำสังคมไทยไปสู่สันติสุข นำพลังต่างๆของคนไทยมารวมพลังกันเพื่อจะผลักดันประเทศไปสู่การพัฒนาในทุกๆด้าน ถ้าเราเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำอะไรก็ขัดแย้งกันนะครับ
ครับ
บ้านเมืองนี้ไปไม่ได้
ครับ
อย่างยกตัวอย่างกรณีของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์และคุณกิตติรัตน์ ณ ระนอง
ครับ
พูดเรื่อง
ที่แถลงเมื่อวานนี้
2 ล้านล้านน่าสนใจมากนะครับ
ครับ ครับ
เขาบอกว่ายืนยันว่า7 ปีที่ผ่านไปเนี่ยที่ผ่านที่จะถึงเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรไว้เนี่ย มันไม่ใช่ความสำคัญไม่ใช่อยู่ที่เงินอยู่ที่เวลา คุณชัชชาติบอกเวลาจะ7 ปีถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้กับประเทศนี้ เพราะฉะนั้นการขัดแย้งต่างๆทำให้การพัฒนาประเทศเนี่ยมันถอยหลังเข้าคลองจริงๆให้กำลังใจท่านรัฐมนตรีชัชชาตินะสิทธิพันธ์นะครับซึ่งได้เลขาคนใหม่นะ คุณไพบูลย์พิมพิสิทธาวรไปเป็นเลขานุการรัฐมนตรี
ครับ ครับ
เที่ยวนี้นะ ขอให้กำลังใจโครงการ2 ล้านล้านดำเนินการต่อไปครับส่วนการขัดแย้งกันจะยื่นต่อศาลนั่นศาลนี่ก็เป็นเรื่องของฝ่ายค้านฝ่ายแค้นที่จะว่าแต่เราเดินหน้าต่อไปจะถอยจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้
ครับก็เวลาในวันนี้สำหรับเราคงจะไม่มากพอที่จะต่อเนื่องเพราะว่ามีของดี
อ๋อครับ
มีคลิป ที่ยังไม่ทันได้เผยแพร่ใช่ไหม
คือมีคลิปที่
ของท่านทักษิณชินวัตร
ท่านทักษิณชินวัตรซึ่งคุณดารุณีกฤษบุญญาลัย
ครับ
ได้ไปสัมภาษณ์พระท่านดร.ทักษิณชินวัตรที่ปักกิ่งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน สัมภาษณ์ไว้ก่อนงานวันเกิด
ครับ
ก่อนวันที่ 26 กรกฎาคมแต่ยังไม่เคยเปิดที่ไหนนะ เราจะเต็มใจที่จะอุทิศเวลาทั้งหมดที่เหลือนี้ประมาณ 25 นาที
ครับ
ให้แก่การสัมภาษณ์ที่ทรงคุณค่า ที่คุณดารุณีกิจบุญญาลัยตัวนะครับ
ครับ
ที่เสียสละเวลาไปพบท่านทักษิณที่ปักกิ่งมาเปิดอากาศครับเมื่อจบคลิปดังกล่าวแล้วเราทั้งสองคนผมบริษัทให้เกียรติและวิสารทัพขอกราบลาไปนะครับขอให้ท่านได้ดูการ พูดและการสัมภาษณ์
เราล่ำลาไปตอนนี้เลย
คลิปดังกล่าว เราล่ำลาไปคิดถึงทักษิณยังไงพวกเราก็คิดถึงอย่างนั้นครับขอบคุณครับขอลาครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ หลายๆท่าน ที่ได้ส่ง การ์ดอวยพรมาให้ผมบ้างส่งข้อความทางSMS มาทางโทรศัพท์บ้าง แล้วก็หลายท่านโดยเฉพาะได้ไปทำบุญตามวัดต่างๆให้ผมแล้วก็ส่งบุญมาให้ แล้วก็ มีกิจกรรมอะไรหลายอย่าง